เหตุเกิดจากอยากกินอะไรแซ่บๆดึกๆค่ะ แต่ตอนนี้มันก็มีแค่มาม่าหม่าล่าเท่านั้นแหละที่ทำให้เราแซ่บได้ แต่มันแซ่บเกินไปเผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตนก็เลยหาตัวช่วยดีๆหืม มันน่ากินที่สุด กากหมูกรอบๆพร้อมหอมเจียวเครื่องปรุงรสแซ่บจัดจ้านกินแล้วลงตัวมาก ไม่ได้อยากให้น้ำลายไหล แต่ดูกากหมูสิ ฉ่ำๆ แล้วก็มีเนื้อติดนิดๆนะ พร้อมกับหอมเจียวเครื่องปรุงพริกน้ำตาลนะ มีใบมะกรูดทอดด้วย โอ้ยน้ำลายไหล เหงื่อแตกเหงื่อแตนจนน้ำมูกไหล ต้องขอเช็ดน้ำมูกแป๊บนึงอะอดไม่ไหว แต่มันอร่อยมากจริงๆ พูดไปพี่ๆคงไม่เห็นภาพนะคะ เพราะฉะนั้นรีบไปตำคนละหนึ่งซองเลยจ้า มันอร่อยมากขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ โปรโมชั่นจิ้มในตะกร้าได้เลย แต่ละคนราคาไม่เหมือนกัน ตอนนี้เขากำลังลด ลดหนักมาก จากราคาเต็มเกือบ สองร้อย ตอนนี้ลดมาร้อยต้นๆ ใครสนใจรีบจิ้มในตะกร้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แบ่งปันความอร่อย